ความสำเร็จในวงการเพลงกว่า ห้า ทศวรรษของ Elton John นะคะ และการใช้ชื่อเสียงของตัวเองในกิจกรรมเพื่อสังคมมาโดยตลอดนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ทางนิตยสาร TIME ประกาศให้ Elton John นะคะเป็น Icon of the Year ประจำปีนี้
Good luck, baby.
นอกจากแนวเพลงและสไตล์การแต่งตัวของ Elton John ที่เป็นเอกลักษณ์ จนเป็นแรงบันดาลใจให้ กับนักร้องนัก
We always have a traditional Sunday roast here.
แต่งเพลงรุ่นหลังแล้วนะคะ เขายังมีบทบาทในการขับ เคลื่อนสังคมในหลาย
We have a house in
ๆ ประเด็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะคะ ซึ่งเขา แสดงจุดยืนในการ
I hope for peace.
ต่อต้านเรื่องนี้มาโดยตลอด
I hope for togetherness. I hope that we can get on with each other a bit better.
ค่ะ และก็ยังมีส่วนช่วยให้
I hope that we can be more tolerant of each other,
ศิลปินหลาย คนนะคะสามารถเลิกใช้ยาเสพ ติดได้ด้วย
um, and that we can all calm down.
รวมถึงการก่อตั้งมูลนิธิค่ะ Elton John AIDS Foundation เพื่อช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็เป็นสิ่งที่เขาทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ทันทีที่ทางนิตยสาร TIME ประกาศให้ Elton John เป็น Icon of the Year แห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ทำเอาศิลปินรุ่นใหญ่ดีใจไม่น้อยนะคะ โดยเขาค่ะได้โพสต์ข้อความว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับการได้รับเลือกในครั้งนี้ และก็ยังบอกด้วยว่านี่คือเครื่องเตือนใจค่ะ ว่าการเป็นตัวของตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างแท้จริงค่ะ Elton John เพิ่งจะเปิดเผยว่าตอนนี้นะคะเขาได้สูญเสียการมองเห็นจากอาการติดเชื้อที่ดวงตาอย่างรุนแรงค่ะ ซึ่งล่าสุดนักร้องวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีก็ยังกำลังใจดี และก็ขอใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุข หลังประกาศว่าจะไม่ทัวร์คอนเสิร์ตอีกแล้วเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ